ใส่เสื้อฮู้ดงี้ไม่เท่ไปซื้อฮู้ดไปซื้อเสื้อฮู้ด
พี่เปาไปไหนมาเนี่ย
iHAVECPU ใส่นะครับพันสองเก้าสิบเองครับ
พันสองเก้าสิบใช่ไหมครับ
แถมกล่องด้วย
กะกะสิ้นเดือนนี้จะสั่งอยู่แล้วครับเนี่ยเดี๋ยวทักไปครับ
สั่งอะไรครับผม
สั่งสั่งคอมครับเดี๋ยวทักไปครับ
อ๋อได้ครับได้
พี่เดียสั่งอะสั่งอะไรพี่
ลืมกันแล้วมั้ง ไม่ได้สำคัญอะไร
ไอ้นี่แน่ใจนะ
ไอ้ตอนแล้วถ้าปลดแล้วเสียไม่ได้นี่
หรอก
โอ้โหกล้าพูดเนาะกล้าพูด
เอาไง
ก็ไม่ได้สำคัญอะไร
ลืมกันแล้วมั้ง
ว่ากันเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
หรอกหมด
ผมเห็นพี่ขับ
ได้
ประโยชน์
แท็กซี่วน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 เจอ
เลยลูกพี่ได้เลยครับลูกพี่
หมด
ผมพี่ก็ไม่ทักผมหรอก
หมดประโยชน์ก็ทิ้งกันไป
โอ้โห โอ้โห
เหม็นเลยไว้เฮ้ย
โอ้แรงพูด
อ่า
หมดประโยชน์ก็ทิ้งกันไป
เออร้อนหมดประโยชน์ผมเจอพี่โคตรบ่อยแบบนี้พี่ตลอดพี่อะเจอผมไม่เคยทักผมเลย
ไอ้มึงมึงจะเดินกับกูไปซื้อเนื้อไหมกูจะไปซื้อเนื้อไหม
อ่ะได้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 
มึงไปไหนเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยวันเนี้ย
ผมเข้ามาพี่ผมมากระดาษเฉยๆขับรถมาแล้ว
ไม่แล้วตอนนี้ไอ้เซิร์ฟไม่เป็นตำรวจแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ย มึงเป็นโจรดิ
เนี่ยผมก็เป็นคนเนี้ยแหละคนเดิมแหละพี่คนเดิมที่รักพี่เหมือนเดิมแล้วแต่พี่ไม่
หมอมาไหมครับ
อ๋อ
รักผมเหมือนเดิมไง
เดี๋ยวกูตบเลย ไม่รักตรงไหนเนี่ยจุก มึงเนี่ยลืม
พี่ไม่รักผมอ่ะพี่ไม่โทรหาผมเลยอะทุกวันเนี่ย
ลืมน้องลืมพี่ลืมอะไรแล้วลืมผู้มีพระคุณอะไรไปแล้ว
โอ้น้อยจะ โอ้โหกะ
ลืม ลืมหมดแล้ว เอาเนื้อไปกินปะจุกปะเรียกอะไรเนี่ย สิบสาม
ไอบอลมาพูดกับพี่ว่าอะไรรู้ไหม
เออ
หมดประโยชน์ก็โจทย์กันอะไม่บอกเงี้ย
มึงบอกไอ้บอลเลยนะ
ไม่ประโยชน์ไม่เกิดก็ก็โจทย์กัน
มึงอยู่มึงอยู่คนละแก๊งใช่ไหม
ใช่ครับมันอยู่ในประเทศไงเอ้าแต่แต่พี่ก็ต้องรวมกับมันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับพี่เพราะพี่จะอยู่กับเอส
มึงบอกเลยนะ
เอ็ม ดี อ่ะ
ว่ากูไม่ยอมแล้วกูเอากูเอามันตายเพราะตอนนั้นมันฆ่ากู
ไอบอลนะ
ใช่
ไอบอลนะพี่
มันจบ story เมื่อไหร่บอกเลยกูตามล่ามันหนึ่งหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งเหอะกูมีแค่เนี้ย
อ้าวไม่แต่พี่แต่พี่อยู่ เอส เอ็ม ดี พี่ก็ต้องอยู่กับมันไม่ใช่เหรอครับ
กูอยู่กับมันได้แต่กูคุยกับมันก่อน
อ๋อแต่ว่าพี่จะใส่มันอ่ะพี่นัดเดียวใส่เดียวมาเลยอ่ะ
เหลือเฮียรอเฮียอะไรอ่ะตอนนั้นมันตกเตกใส่กูอ่ะตัวตัวได้ ถ้ามันตัวตัวไม่จบเดี๋ยวกูตามยันบ้านเลย
เออ โอซีอ่ะพี่
เออเด
<laughs>
หยอกหยอกหยอก
พี่
มันแทงพี่อ่ะวันนั้นอ่ะ
ไปไหนพี่
ฮะ
ไปไหนพี่ที่ไหน
แทงพี่ตรงละไอ้ลาเบลไอ้เลเบลแล้วมันก็ลากพี่เอ๋อเลยเกือบเอ๋ออ่ะเอาไอ้หวังไปซ้อมมันบอกว่าหาคนซ้อมลากอ่ะ
เอ้ย ใช่หรอ
แล้วมันใช้พี่เป็นแบบตัวละครที่แบบ
มันก็บอกไปแล้วมันก็บอกแล้วไงพี่ว่าหมดประโยชน์ก็โจทย์กันนะบอกเงี้ย
อ่าได้ได้พี่ก็ยอโอเคไก่บอลพี่ก็โอเค พี่ยังไม่คุยกับมันเลยเนี่ย ผมไม่คุย
ไม่เจอมันเลยแหละพี่
ฮะ
เอาแต่พี่จะอยู่แก๊งเดียวมันทำไมพี่ไม่คุยกับมันครับ
ไข่ถ้าไอ้บอลอยู่ไม่มีถ้าถ้ามีบอลไม่มีเปาอ่ะกูพูดเลย
<laughs>
กูไปตั้งแก๊งของกูเองก็ได้แก๊งสามชาก็ได้หม่ำเท่งโหน่ง
เจ็ดเจ็ด
เออกูพูดเลยว่ากูไม่จำเป็นอ่ะ
อะไรถ้ามีคนเรียกพี่ไอ้หม่ำอ่ะไอ้หม่ำไอ้เท่งเงี้ยพี่ไม่ไม่เคืองอ่ะพี่พี่ไม่เรียกพี่เป็นแก๊งกับจ้า
กู ไม่เคืองไม่เคืองคือกูขอคำเดียวอ่ะให้มันแบบขอโทษกูอ่ะว่าโยคะใส่กูอ่ะขอโทษกูกูจบอ่ะ
เออ
พี่
ใช่
เออ
เปาดีครับพี่
สวัสดีครับมโหฬารสวัสดีครับ
พี่เปาสบายดีไหมครับ
สบายดีมึงหายไปไหนมา
ผมป่วยพี่
มึงเป็นจุกสองเหรอลืมพี่ลืมน้องอ่ะ
อ๋อเปล่าครับพี่ผมฉีดวัคซีนผมฉีดวัคซีน
โอ้โห
เออ
แล้วผมป่วยครับพี่
โอ้โห
เออดีแล้วอย่าทำตัวอย่าทำตัวเหมือนจุกนะ
แล้วจุกตอบ
ชอบลืมแบบได้ดิบได้ดีแล้วก็ลืมกันไปมา
โอ้โห
โอ้โหพี่จุกโอ้โห
ย่งมาเยี่ยมก็ลืมกัน
ผมผมผมมาเห็นพี่โคตรบ่อยผมหวัดดีพี่ตลอดแต่พี่อะขี่รถไปไกลตอนแบบโคตรหนีหนีผมมาตลอดเลยแล้วพี่ก็บอกผมลืม
อืม ตอนไหนพี่ไม่เคยลืมพี่เห็นหน้าเราพี่ก็จำได้แล้ว
ผมเจอผมเจอพี่หน้าโรงพยาบาลบ่อยบ่อยมาก
ไม่มึงก็ควรที่จะแบบเออมาหา
แล้วก็เจอหมอย้อย
มาหาพี่บ้าง
มาผมก็หวัดดีพี่แล้วไงพี่ก็บอกผมก็หวัดดีพี่
ไม่ไม่ใช่ว่ามึงจะมุ่งแต่หมอย้อยอย่างเดียวมึงก็ไม่ถูกนะ
<laughs>
เออ
ไม่ผมไม่เคยผมว่าผมมาเจอพี่แล้วแต่พี่แต่แต่พี่แล้วพี่ก็ขับแท็กซี่หนีผมตลอดเลยไง
มึงต้องมาคุยกับกูบ้างไอ้เหี้ย พี่ไม่เคยหนีพี่ก็เอออยากให้น้องมาคุยไม่ใช่อะไรหรอกจะได้คุยกันอะไรอย่างนี้
แท็กซี่มันด่าผมเสียเลยแท็กซี่ไม่ได้แล้วพี่
มันไปไหนแล้วยังไม่รู้เลยมันไปไหนเนี่ย
ด่าผมไอ้หัวโล้นนะพี่
<laughs> โล้นจริงป่าวะ
<laughs>
แล้วจบมึงทำอะไรเนี่ยวันนี้เนี่ย
มีโต๊ะอยู่
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ ขี่รถไปเรื่อยอะพี่ขี่รถไปเรื่อย
วันนี้นะว่างเหรอ
ได้ครับขี่รถไปเรื่อยเนี่ย
ไม่มีเรื่องเหรอวันนี้อ๋อ เจ เค ไม่มีเรื่องเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ครับมันไม่มีใครกล้ามีไงมันโหดเกินอ่ะ
อ๋อ กูเนี่ยแหละ
เนี่ยเดี๋ยวพอผมทำพี่เดี๋ยวพี่ก็ไอ้นี่อีกแยก ไอ ซี โอ ซี หน่อยอีก แยก ไอ ซี โอ ซี กับผมหน่อยอีกอ่ะพี่เปาอ่ะ
มึงอ่ะไม่มึงอ่ะไม่มึงอ่ะไม่แยกมึงอ่ะไม่มึงอ่ะแยกเองมึงอ่ะไม่แยกเองไอ้สัส
<laughs> เดี๋ยวก็มาพูดพี่ก็ ใส่ผมอีก
<laughs> ได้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 แป๊บนึงนะเรื่องช้อปปิ้งเดี๋ยวว่ากันเออโอเคจะไปกามาโหใช่ไหม
ไม่ได้ไปอะพี่ผมไอ้นี่ไงผมขับรถแถวนี้แหละ
เดี๋ยวมึงไปหามึงไปหาต่อเดี๋ยวต่อจะดูเนี่ยไปกวนตีน ต่อเลย ฮัลโหลสวัสดีครับ
เนี่ยครับพี่จุกอันนี้แหละอันนี้แหละด่าผมหัวโล้นอ่ะอันนี้แหละพี่อันนี้แหละนี่แหละ
โหพี่นี่กิจอะไรกิจกิจกิจไก่ท้อป่ะครับเนี่ย
เปรี้ยวเรามึงวะมึงเปรี้ยวเรามึงวะไอ้ตอด
อะไรครับยังไม่ได้ด่าเลยครับ
กิจไก่ท้อป่ะครับเนี่ย
มึงเปรี้ยวเรามึงวะ
อะไรผมด่าตอนไหนว่าหัวโล้น
ป่าป่าป่าครับไม่เป็นไรครับผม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 ท้าผิดครับขอโทษ
มึงเปิดมึงเปิดร้านแรกบอกว่ามึงเหม็นอะไรอ่ะมึงเจอกูมึงบอกมึงเหม็นอะไรอ่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้ครับไอ้ตัวนี้แหละ
ไม่ผม
อ่ะมึงเปรี้ยวอะไร
พี่โมโห
ด่าไอ้
มึงวะ
ดีครับผม
คนมันมันมีคนตนกวนตีนผม
สวัสดีครับ ไอ้ตัวนี้เลยครับไอ้ตัวนี้เลยครับพี่
ไม่มึงมึงอยากเป็นแท็กซี่มึงอยากปลดไหมอ่ะ
อะไร อย่าอย่าครับ
ไม่ไม่ไม่ตอสเขาอยู่แก๊งใหญ่แล้วเขาคุยดังไงเสียงเขาจะดังหน่อยดังกว่าเดิมแบบ
ใช่เขาใช่
volume จากห้าสิบเป็นแปดสิบอะไรอย่างเงี้
ธรรมดา
<laughs>
ยเข้าใจปะ
ครับพี่ใช่ใช่
เออแบบ
บางทีก็เป็นร้อยพี่บางทีก็เป็นร้อย
กูจุก
บางที
กูจุกเจ
บางทีไม่ได้
เค
บางทีไม่ได้บูทไมค์หรอกแต่มันมีแบบมีพยางค์มีนามสกุลต่อหลังมันก็แบบ
ใช่ครับ
<laughs>
ใหญ่ครับฟ้าไง
ใช่ครับ ใช่ใช่พี่พูดถูก
มันจะใหญ่สักแค่ไหนวะ
เราคงอยู่ เราคงคุยกับรุ่นใหญ่รุ่นโตอะไรอย่างนี้ไม่ได้ครับพี่เราเราไปคุยกับพวกรุ่นเล็กครับพี่
ไม่ แต่
ใหญ่
แต่ไม่
เรามันต่ำเตี้ยไปเว้ยพี่เรามันต่ำเตี้ยเกินไปเว้ย
ไปก็เล็กกว่าโลงอยู่ดี
ไม่แต่ใหญ่ไม่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้อ่ะแต่แค่รอออกจากแท็กซี่เมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวเจอกันแก๊งสามช่า
อืม
ก็อยากเจอเหมือนกันนะครับผม
อ่า
เดี๋ยวจัดให้แบบเบิ่มเบิ่มอ่ะ
ไม่เอาตอนนี้เลยก็ได้พูดถึงอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะครับถ้าผมออกจากแท็กซี่ไปได้หน้าตาอาจจะเปลี่ยนทางก็ได้นะครับอาจจะเป็นสีแดงติดไปแทนอย่างเงี้ยครับ
เอ้ย
หยอกครับหยอกหยอก
จะมีคนเปลี่ยนหน้าตากูอยู่กูใช้มาสองปีแล้วเนี่ยปีสองปีแล้วเนี่ย
ไม่แต่แต่พี่เจอ
เฮ้ยพี่ผมเจอเพื่อนไอ้ลูกชายพี่โคแน่นอนเลยนี่นี่
ใครอ่ะ
นี่ไง
โอ้โห
โอ้โห
ใช่ป่ะครับเนี่ยทรงเดียวกันเลย
จุกถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าถ้าไอ้ตอนออกแล้วเราเป็นประชาชนปกติเดี๋ยวพี่จะขอพี่จะขออะไรจุกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวพี่จะขอ
ขออะไรเบ้
ขอสำลีแล้วก็แอลกอฮอล์พี่ขอเช็ดหน้าจุกแล้วกัน
เย้
โอ้โห
ผมแถมเบตาดีนเลยดีกว่าเอาเงี้ย
โอเคนะขอสำลีเช็ดหน้า
วันที่มันถอดยศ
เอางี้ดีกว่า
หน้าได้สะอาดสะอาดหน่อย
แถมข้าวต้มมาถุงนึงด้วยเอาไว้หยอดเอาไว้หยอดสายทางไอเนี่ยทางสายอาหารน่ะ
ยัง อ่า
เพราะว่าจะเคี้ยวไม่ได้ช่วงนั้นน่ะ
โอ้โหแรงโคตร
อันนี้แหวนวงกะเล่รุ่นที่สิบป่ะเนี่ย
ปากมาโคซะด้วย
รุ่นแรกครับรุ่นแรกครับ อันนี้รุ่นแรกครับ
แถมอันนี้ด้วยวิวแชร์ข้างๆให้ตอสนั่งแล้วก็หยอดหยอดข้าวต้มเป็นเพื่อนพี่อ่ะ
อ่า
ได้หมอย้อยเป็นหมอดูแล
อ๋อ
อ่าพูดดี
ฮัลโหลครับ ไอ้นี่แว่นอะไรกองแสงเหรอครับเนี่ยหรือว่าแว่นที่เอาริมหาดทรายครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สู้นะถือ
ไม่จังหวะนี้แทนนี่คิแตะอีโมเลยนะเนี่ยถ้าตอนเนี้ย
อ่ะอ่ะติด TikTok อีกแล้วติด TikTok อีกแล้ว
ทำไม่ลงไงทำไม่ลงไง
อีกแล้วพี่
ทำไม่ลงไง
พี่เปาจะปาดซองเลยครับพี่
ทำทำทำไม่ลงไงประเด็นตอนเนี้ย
ถึงพี่เปาจะแทงผมอ่ะผมก็ไม่ทำอะไรพี่เปาหรอกครับเพราะผมรักพี่อย่างนี้ดีกว่าผมทำพี่ไม่ลงหรอก
วายสวยรวยกระเช้า
ดีว่ะ ดีไอ้มมโหฬารพูดดีไม่เหมือนใครบางคนที่อยู่ เจ เค อืม
จริงครับพี่จริงครับผม
มันก็อยู่ไงพี่มันก็อยู่ไง
หน้าตามเป็นยังไงวะพี่ไอ้ทรงแอ๊กแอ๊กอะที่ยู เจ เค มันเป็นยังไงพี่
โอ้โห เนี่ยไอ้เนี่ยแหละไอ้ท้าไอ้ท้า
เอาใช่เหรอ
ขาวๆหัว
อ่านี่ โอ ซี นะครับนี่ โอ ซี นะครับ
ไม่ไม่ก็บอกว่าหน้าขาวนี่ไงหน้าขาวแก้มแดงนี่ไง
โอ ซี นะครับ เอาโอ ซี ครับก็ผมกล้าทำพี่ในไอดีแต่ผมไม่กล้าทำพี่ โอ ซี ไงพี่ โอ ซี นะครับเนี่ย
อะไร เนี่ยเดี๋ยวมันก็กล้าแทงพี่ไอ้จุกอะเป็นคนที่ไม่ลังเลที่แทงพี่เลยนะเว้ยตอด
ทำไมอะพี่
มันไม่เคยลังเล
เขาพร้อมพี่เนรคุณพี่เปาทุก
ก็อยากโดนแก้แค้นอ่ะอยากโดนแก้แค้นอยากโดนล้างแค้นอ่ะ
เพราะมันเคยบอกเลยว่ามันแบบ มันมันจะเล่นกับพี่สุด เพราะพอพี่เล่นสุดไปมันก็บอกว่าพี่ปาไม่รักผมแล้วเหมือนเมื่อก่อนไอ้เหี้ยมันเอา โอ ซี เข้ามาเกี่ยวเฉยเลยไอ้เหี้ย
พี่จุกพี่
ตัวเหี้ยเลย
พี่จุกเล่นบทนางน้อยใจเหรอพี่
อะไรนะ
พี่จุกเล่นบทนางน้อยใจหนึ่ง
พี่ไม่ได้ไม่ไม่น้อยจงน้อยใจหรอกน้องมันแข็งแกร่งอยู่แล้ว รถไฟชนกันก็อย่างนี้แหละโป้งป้างโป้งป้างสับรางไม่ทัน
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
แรงโคตร
ตัดรางครับพี่ผมตัดรางหมดแล้ว
ตอนนี้มีตอนนี้มีตอนนี้มีแฟนไหมเนี่ยไม่มีเหรอ
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีอยู่แล้วพี่
งั้นพี่ขอได้ไหมบัว
มีมีแต่แบบมีแต่โอ้เชิญแล้วพี่
อันนั้นแน่โทรโทรมาตอนนี้ได้ไหมเนี่ยเขาอยู่ไหมเนี่ย
เชิญแล้วเชิญแล้วครับผมไม่ได้
อ่า โทรไปว่าอะไรโทรไปว่าอะไร
ไม่ค่อยได้คุยกับเขาแล้วช่วงเนี้ย
ไม่ค่อยได้คุยแล้วเหรอแป๊บนึงนะเขาอยู่ปะวะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โอ้โหแล้วโทรจริงกันด้วย
พี่จุกแล้วเขาโทรจริงพี่
หมาแก่จัดอะ
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
สวัสดีไอ้หนุ่มน้อย
ทำไรอ่ะ
แต่งตัว
ลุงทำอะไรอ่ะ
เข้า
อืม
ธีมคริสต์มาส
โห
เฮ้ยสวัสดี
อากาศมันหนาวไง เอ้า
นี่ทีมคริสต์มาสหรือว่าทีมไทยรถแห่ครับวันนี้
เฮ้ยเขาไม่อยู่ว่ะ
ฝากแผลไว้แก๊งพวกมึงหน่อยแล้วกัน
ไม่สวัสดีใคร
สวัสดีมึงนี่แหละควาย
นี่ไง
เบียร์ไม่สวัสดีใคร
แทงแม่งเลยแม่
ไม่สวัสดีใคร ไอ้ตายมึงให้สวัสดีใครไอ้วิออส
บัฟโชว์เลยบัฟโชว์เลย
ความลังเลใดๆทั้งสิ้น
ไปไปไปบัฟโชว์ดิ
สวดอภิธรรมเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับ
เชือดไก่ให้ลิงดู
เนี่ยเดี๋ยวไอ้เฮียตอนเนี่ยเดี๋ยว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 อนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย
กูอยากเป็นจริงๆเลยว่ะเดี๋ยวกูรอออกเลย
โอ้
ข้ามโซ่ผมไปก่อนพี่จะทำพี่ต่อนะข้ามโซ่ผมไปก่อน
ไม่มีอะไรนะ
ชื่อตู้เหรอลูก
นักเลงนักเลงเขาไม่มาตั้งการ์ดกันล็อกพี่ยิงนักเลงเขาไม่ตั้งการ์ดกันล็อก
พี่ไม่อยากทำจุกที
นักเลงนักเลงเขาไม่มาตั้งการ์ดกันล็อก
อันนี้คือนักเลงอันนี้ประเภทไหนครับ
เขาไม่มา เขา เขาเขาไม่เขา
โดนเสียบ
เขาไม่มาถือโชว์กันล็อกแต่นักเลงจริงอ่ะ
เมื่อกี้พี่ก็จะพี่ก็จะเสียอยู่แล้วแต่พี่คิดว่าเออ
พี่เปิดผมตามแค่นั้นแหละ
พี่ไม่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
ผมก็ไม่อยากจะทำพี่ล็อกผมเห็นพี่เป็นนี่ไง
ไม่อยากจะเปิดเท่าไหร่เออ
เป็นพี่ที่ให้รถผมมาเออผมก็รู้ว่าพี่เป็นคนแต่ว่า
ใช่
แต่ก็อย่าเลยรุ่นใหม่รุ่นใหญ่มันก็มันก็คล้ายๆกันแหละ
แต่พี่เปารถมันแค่ข้องนอกกาย
แบบไม่ได้ครับ
รุ่นใหญ่ก็แค่มาก่อนอะแต่ระวังรุ่นใหม่นั่นแหละ
ตรงนี้ไหมล่ะตรงนี้ไหมล่ะ
ไอพี่เปิดได้ทีนึงเนี่ยพี่อีโมผมไม่ได้ก็คือพี่ตายแค่นั้นแหละ
อะไรนะ แล้วมึงจะวนทำเหี้ยอะไรวนจงกรมเหรอไอ้สัตว์
คือว่าดูพี่เปาดูพี่เปาหามุมอีโมก็ไม่ดูพี่เปาหามุมอีโม
พี่จุกพี่พี่แจ็คบอกเจอบ้านพี่
ทำไม่ลงจริงว่ะ
พี่เปาพี่เปิดกระซิบป่ะพี่โคตรเบา
ไปแล้ว
ทำไม่ลงจริงว่ะ
ความเป็นพี่เป็นน้องมันตัดกันไม่ขาดอะเนาะ
โทษทีนะจุกนะทำไม่ลงจริงว่ะให้แทงน้องแทงไม่ลงว่ะ
จริงกับพี่ผมก็ไม่กล้า